ใครอยากไปเที่ยวฝรั่งเศสบ้างคะ ตามกันมาเลยค่ะ ในหนังสือเสียงชุดเที่ยวฝรั่งเศสนี้จะมาปลุกเร้าจินตนาการของทุกคนไปพร้อมกับแหล่งเที่ยว แหล่งกิจกรรมแบบชิมช็อปเวิร์กช็อป ไปกันเลยค่ะ กราส เมืองนี้มีแต่ความหอม ฝรั่งเศส ประเทศที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดในยุโรปตะวันตก เมืองหลวงอย่างปารีสนับเป็นเมืองในฝันที่หลายคนอยากจะไปเยือนสักครั้ง แต่ประเทศนี้ยังมีเมืองน่ารัก น่าสนใจ และน่าค้นหา แฝงตัวอยู่ทั่วทุกภูมิภาค รอให้ผู้คนได้มาสัมผัสด้วยตนเองอยู่อีกค่ะ EP นี้เราจะพาทุกคนไปสูดความหอมของท้องทุ่งดอกไม้อย่างลาเวนเดอร์ กุหลาบ หรือ orange blossom ได้ชมการเก็บเกี่ยวดอกไม้จากทุ่งอันกว้างใหญ่ ซึ่งเป็นแหล่งที่มาของน้ำหอมแบรนด์ดังอย่าง Chanel หรือ Christian Dior ที่เรารู้จักกันดี เมืองนี้ก็คือเมืองกราสนั่นเองค่ะ กราสไม่ได้เป็นแค่เมืองน้ำหอมของประเทศฝรั่งเศส หากแต่เป็นเมืองน้ำหอมของโลกเลยล่ะค่ะ กราสตั้งอยู่ในแคว้นโพรวองซ์อัลป์โกตดาซูร์ในเขตการปกครองชื่ออัลป์มาริตีม อยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของฝรั่งเศส เป็นเขตที่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และมีลักษณะอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน หรือกึ่งเขตร้อน คือฤดูร้อนจะร้อนแห้ง แต่ในฤดูหนาวจะอบอุ่น เดิมทีเมืองกราสทำอุตสาหกรรมหนังสัตว์ คือตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 มีการผลิตถุงมือ เข็มขัด กระเป๋ารูปแบบต่างๆ ส่งออกไปยังเมืองเจนัวและปิซ่าในอิตาลี แต่การฟอกหนังสัตว์นั้นทำให้เกิดกลิ่นเหม็นไปทั่วเมือง ผู้ผลิตต้องการกลบกลิ่นอันไม่น่าพึงพอใจเหล่านี้ จึงได้นำกลิ่นหอมๆใส่เข้าไปในผลิตภัณฑ์ด้วย วันหนึ่งทางครอบครัวกาลิมาได้ถวายของขวัญเป็นถุงมือที่มีกลิ่นหอมแด่พระนางมารีเดเมดิชี และได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากในวังและจากแวดวงชั้นสูงนะคะ แต่เนื่องจากภาษีสินค้าที่แสนแพง ไม่นานนักอุตสาหกรรมนี้จึงเสื่อมลง หลังจากนั้นกราสก็ได้ผันตนเองมาเป็นการผลิตน้ำหอมแทนในศตวรรษที่ 17 ซึ่งในยุคแรกๆนั้นก็จะมีธุรกิจของครอบครัวกาลิมา โมลินา และฟลาโกนา แบรนด์ดังที่เราได้ยินกันในทุกวันนี้ค่ะ ทำไมต้องเมืองกราส กราสเป็นเมืองที่มีสภาพภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน คือไม่หนาวจัดจนเกินไป ลักษณะดินที่เอื้อต่อการปลูกไม้ดอกประเภทต่างๆ ความสูงของพื้นที่ที่เป็นเนินเขา บวกกับการมีเทคนิคการปรับปรุงพันธุ์พืชที่ดี ทั้งหมดนี้จึงทำให้กราสเป็นเมืองแห่งสวนดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมหลายชนิด เหมาะกับการนำมาผลิตน้ำหอมค่ะ การเพาะปลูกและการเก็บเกี่ยว วัตถุดิบชั้นเลิศอย่างดอกไม้หลายชนิดและหลากสายพันธุ์ ได้ถูกนำมาผลิตน้ำหอมส่งออกไปทั่วโลก หนึ่งในขั้นตอนสำคัญที่สุดก็คือการเพาะปลูกและช่วงเวลาเก็บเกี่ยวนี่เองค่ะ ที่ทำให้ได้กลิ่นหอมที่มีคุณภาพจากดอกไม้นานาพันธุ์เหล่านี้ กุหลาบแห่งเมืองกราส คือกุหลาบสายพันธุ์ซองติโฟเลีย เป็นกุหลาบดอกหนา มีกลีบซ้อนกันหลายชั้น มีความสวยงามและกลิ่นหอมมาก ฤดูการเก็บเกี่ยวอยู่ในช่วง 4-6 สัปดาห์ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน กุหลาบซองติโฟเลียจะถูกชาวสวนเก็บทุกเช้า เพื่อรักษาความหอมให้สดใหม่อยู่ตลอด ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในน้ำหอมของดิออร์ค่ะ ดอกมะลิสายพันธุ์กรองดิฟลอรัม ด้วยสภาพภูมิอากาศในฤดูร้อนที่ร้อนและมีความชื้นพอเหมาะ นั่นทำให้มะลิกรองดิฟลอรัมที่มีดอกขนาดใหญ่กว่ามะลิทั่วไป เจริญเติบโตได้ดีตลอดกลางคืนในช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคม เพื่อรอการเก็บของช่วงเช้าตรู่จนถึงกลางวันของทุกวัน ซึ่งการเก็บจะต้องพิถีพิถันและอาศัยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ เนื่องจากกลีบดอกที่บอบบางมาก หลังจากนั้นดอกมะลิจะถูกนำไปเข้าสู่กระบวนการเก็บรักษากลิ่นไว้ในทันที และเป็นส่วนผสมหลักของน้ำหอมหลายกลิ่นของแบรนด์ชั้นนำของโลก อย่างคริสตองดิออร์ค่ะ ใครสนใจสามารถติดต่อเข้าชมการเก็บดอกไม้ได้ที่สวนมานงที่เมืองกราสประเทศฝรั่งเศสนะคะ การกลั่นน้ำหอม กราสเป็นเมืองมรดกโลกที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโกทางด้านภูมิปัญญาการผลิตน้ำหอมในปีค.ศ. 2018 เป็นเวลาหลายศตวรรษมาแล้วที่แคว้นนี้ได้พัฒนาวิธีการกลั่นน้ำหอม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การสกัดสารจากน้ำมันของดอกไม้และพืชพันธุ์นานาชนิดเพื่อมาทำน้ำหอม การกลั่นมีอยู่หลายแบบนะคะ แต่วิธีที่นิยมทำกันได้แก่ วิธีการกลั่นด้วยไอน้ำ วิธีการกลั่นด้วยไอน้ำเป็นวิธีที่นิยมใช้กันทั่วไป ที่กราสก็เช่นกันค่ะ วิธีการปล่อยไอน้ำเข้าไปในหม้อควบคุมความดัน เพื่อให้ความร้อนซึมผ่านดอกไม้ที่บรรจุอยู่ข้างใน และผ่านท่อที่หล่อด้วยน้ำเย็น เพื่อลดอุณหภูมิลงจนกลายเป็นของเหลวที่เรียกว่าน้ำมันหอมระเหย นับเป็นขั้นตอนที่ซับซ้อนไม่น้อย กว่าจะได้กลิ่นหอมอันนุ่มนวลของแต่ละกลิ่น วิธีการหมัก การสกัดสมุนไพรด้วยการหมักเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำกันที่เมืองนี้ วิธีการหมักนี้เป็นภูมิปัญญาที่ได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น โดยการนำดอกไม้แช่ลงในแอลกอฮอล์ทิ้งไว้ระยะหนึ่ง กลิ่นหอมจะค่อยๆซึมออกมากลายเป็นของเหลวมีกลิ่นหอม มันเป็นวิธีที่ใช้สำหรับพืชที่มีกลิ่นอ่อนมาก และไวต่อประสาทสัมผัส ซึ่งไม่สามารถใช้กับวิธีการกลั่นด้วยไอน้ำได้ กิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยว กิจกรรมของนักท่องเที่ยวอย่างเราๆในเมืองหอมๆอย่างนี้ก็ต้องตามนี้เลยค่ะ กิจกรรมที่1นะคะ การเยี่ยมชมสวนดอกลาเวนเดอร์ ไม่มีค่าเข้าและไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ เพื่อนๆลองจินตนาการว่าตัวเองได้ไปยืนอยู่ท่ามกลางท้องทุ่งสีม่วงของดอกลาเวนเดอร์ อบอวลด้วยกลิ่นหอมของดอกไม้เหล่านี้ ได้สูดอากาศอันบริสุทธิ์ พร้อมกับการได้รูปถ่ายสวยๆเป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งเราเคยได้มาเยือนถิ่นน้ำหอมของโลกมาแล้ว สิ่งนี้เป็นจริงได้เมื่อเข้ามาชมสวนดอกลาเวนเดอร์ของตระกูลกาลิมาที่เมืองกราส สวนแห่งนี้เปิดให้เข้าชมตลอดทั้งปี เว้นแค่เดือนธันวาคมเท่านั้นค่ะ นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมได้ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา หากเป็นช่วงที่สวนปิด แต่ใครต้องการจะเข้าชมก็สามารถติดต่อได้ ทางสวนเขาจะเปิดรับให้เป็นกรณีพิเศษนะคะ น่ารักไหมล่ะคะ กิจกรรมที่2 เวิร์กช็อปการเก็บดอกไม้จากสวน ใช้เวลา1วันเต็ม มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 80 ยูโรค่ะ สวนแห่งนี้คือมาเดโลลิวีน อยู่นอกเมืองกราสไปเล็กน้อย เจ้าของคือออเดร ผู้สืบทอดการปลูกดอกไม้เพื่อทำน้ำหอมมาจากบรรพบุรุษเป็นรุ่นที่4 และเตียรี่ ชาวสวน สองสามีภรรยาบอโตลินีนี้ได้เปิดสวนซึ่งมีอายุตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 ของพวกเขา ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่สนใจเรื่องการเก็บดอกไม้เพื่อทำน้ำหอม กิจกรรมของเวิร์กช็อปจะมีดังนี้นะคะ ผู้เข้าร่วมจะได้รับของว่างตอนเช้า อย่างชากาแฟน้ำผลไม้ รวมทั้งขนมปังบริออชที่ตกแต่งมาด้วยดอกไม้ แหม สมกับเป็นสวนดอกไม้จริงๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะอธิบายกิจกรรมทั้งหมดของวันนี้ พร้อมแจกเสื้อยืดของที่นี่ให้เราใส่ตอนเก็บดอกไม้ พร้อมทั้งเล่าประวัติความเป็นมาของสวนสวยแห่งนี้ให้ฟังกันค่ะ หลังจากนั้นเราจะเข้าสวนเก็บดอกไม้จริงๆกันแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่จะอธิบายหลักการสังเกตพันธุ์พืช ชมขั้นตอนการทำงานของเจ้าหน้าที่ต่างๆในสวน เรียนรู้พันธุ์พืชหลากหลายของแถบเมดิเตอร์เรเนียน ต่อมาในช่วงบ่าย เราจะได้ไปปิกนิกกันในสวนท่ามกลางดอกไม้นานาพันธุ์ ทางสวนมีตู้เย็นและไมโครเวฟเตรียมไว้ให้เราใช้ด้วยค่ะ หลังจากนั้นผู้เข้าร่วมงานจะได้รับของหวานและลูกกวาดหลายรสชาติที่ตกแต่งมากับดอกไม้จากสวน เดินเล่นในสวนดอกไม้ ช่วงนี้เราสามารถพูดคุยสอบถามรายละเอียดจากเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับพืชพันธุ์ต่างๆได้นะคะ จบเวิร์กช็อปกันในเวลาบ่าย 4:30ค่ะ สวนมาเดโลลีวีนเปิดให้บริการทุกวันตลอดทั้งปีนะคะ ใครที่อยากลองเข้าสวนเก็บดอกไม้สำหรับทำน้ำหอมแล้วก็แนะนำให้มาที่นี่ รับรองว่าจะได้ประสบการณ์ดีๆ อันน่าประทับใจกลับไปแน่นอนค่ะ เวิร์กช็อปที่ 3 นะคะ คือการทำน้ำหอมที่ฟลาโกนา สำหรับสายเวิร์กช็อปทำน้ำหอม หากได้ไปที่กราสแล้ว ขอบอกว่าห้ามพลาดสิ่งนี้เลยล่ะค่ะ เพราะที่โรงงานเก่าแก่อันโด่งดังอย่างฟลาโกนา เขาจัดให้มีคอร์สสอนทำน้ำหอม โดยแน่นอนว่าวัตถุดิบที่มีคุณภาพทั้งหมดของเมืองกราสแห่งนี้ เราจะได้ใช้กันละค่ะ ลักษณะเวิร์กช็อปและสิ่งที่เราจะได้จากการเข้าร่วมก็คือ ในภาคทฤษฎีนะคะ เราจะได้รับความรู้เรื่องประวัติความเป็นมาของน้ำหอม แหล่งกำเนิด และวัตถุดิบ ได้เรียนรู้ศาสตร์ของการแยกกลิ่นโดยใช้จมูก และพีระมิดระดับความหอม ที่จะมาสอนเราให้ได้รับความรู้เรื่องระดับของกลิ่น กลิ่นแรก กลิ่นกลาง และกลิ่นปลายนะคะ พัฒนาการของการแยกกลิ่นหอมต่างๆด้วยค่ะ ในภาคปฏิบัติ เราจะได้ผสมน้ำหอมกลิ่นเฉพาะของเราในปริมาณขวดสเปรย์ขนาด 100 ml 1 ขวด โดยใช้กลิ่นหลักคือกลิ่นส้มซีทรัส กลิ่นหอมจากพืชพันธุ์ต่างๆ และกลิ่น Orange Blossom ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะได้ทำโอเดอโคโลนขนาดเล็ก ซึ่งสามารถผสมกลิ่นได้ถึง 9 กลิ่นเลยนะคะ ในเวิร์กช็อปนี้ผู้เรียนจะได้ผ้ากันเปื้อน ซึ่งเป็นผ้าฝ้ายปักแบรนด์ฟลาโกนา1ผืน ได้รับประกาศนียบัตรรับรองผ่านการเรียนทำน้ำหอม ลงนามโดยผู้สอน ใช้เวลาในการทำทั้งหมด 1 ชั่วโมงครึ่ง และพาเยี่ยมชมโรงงานอีกประมาณ 45 นาที รวมทั้งหมดแล้วใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง 15 นาที ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 69 ยูโรเท่านั้นค่ะ น่าสนใจไหมล่ะคะ พิพิธภัณฑ์น้ำหอมนานาชาติ ใครที่มีโอกาสได้ไปเยือนเมืองนี้ และสนใจเรื่องราวเรื่องการผลิตน้ำหอม สามารถไปที่พิพิธภัณฑ์น้ำหอมนานาชาติกันได้นะคะ ที่นี่นักท่องเที่ยวจะได้ความรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาทั้งหมดของน้ำหอมตั้งแต่ศตวรรษที่ 5 เรื่องเกี่ยวกับวัตถุดิบ การผลิต นวัตกรรม การซื้อขายและการตลาดของวงการน้ำหอม การออกแบบขวดน้ำหอมรูปทรงหลากหลาย โดยใช้วัสดุที่แตกต่างกัน เช่น แบบเครื่องปั้นดินเผาเคลือบเงา หรือเป็นแก้วอย่างในปัจจุบัน พร้อมกับเรื่องราวต่างๆในวงการอุตสาหกรรมน้ำหอมที่น่าสนใจ ค่าเข้าชมผู้ใหญ่คนละ 6 ยูโร นักเรียนคนละ 3 ยูโร หรือหากมาเป็นกลุ่ม 10 คนขึ้นไป ราคาคนละ 3 ยูโรค่ะ เทศกาลประจำเมือง แน่นอนว่าเป็นเมืองน้ำหอมของโลกทั้งที งานเทศกาลก็ต้องไม่พ้นงานเกี่ยวกับดอกไม้ และต้องเป็นดอกไม้ที่สำคัญสำหรับการทำน้ำหอมด้วยจริงไหมคะ แต่ดอกไม้ของเทศกาลนี้ไม่ใช่ดอกลาเวนเดอร์ กุหลาบ หรือดอกเมอร์เทิลอย่างที่พวกเราคิดกันนะคะ แต่กลับเป็นดอกไม้ที่คนไทยเราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี นั่นก็คือดอกมะลิค่ะ เทศกาลดอกมะลิเป็นเทศกาลประจำเมืองของกราส จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงหน้าร้อน คือประมาณต้นเดือนสิงหาคม สาเหตุที่มีเทศกาลนี้ก็เพราะว่า ดอกมะลินั้นเป็นกุญแจสำคัญสำหรับใช้ผลิตน้ำหอมหลากหลายกลิ่น และกลิ่นของหลายแบรนด์ดังที่พวกเราชื่นชอบ ก็จะมีกลิ่นของดอกมะลิผสมผสานอยู่ด้วยแทบทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ เขาจึงให้ความสำคัญกับดอกมะลิเป็นอย่างมาก จนถึงกับจัดเป็นงานประจำปีกันเลยทีเดียวนะคะ ในงานจะมีขบวนรถบุพชาติ มีผู้หญิงแต่งชุดสวยงามอยู่บนรถ โปรยดอกไม้ลงมาให้แก่ผู้คนที่มาชมงานอยู่สองข้างทาง มีการประดับประดาอาคารต่างๆในเมืองด้วยพวงมาลัยดอกมะลิ มีงานรื่นเริง มีดนตรีแบบคันทรีมาเล่น มีการจุดพลุสวยงาม และที่น่าตื่นตาตื่นใจมากก็คือ มีรถดับเพลิงคอยฉีดน้ำดอกมะลิไปยังฝูงชนที่มาร่วมงานกันด้วยค่ะ หอมกันไปทั้งเมืองเลยนะคะ แต่เอ๊ดูแล้วนึกถึงสงกรานต์บ้านเราบ้างไหมคะเนี่ย โรงเรียนสอนทำน้ำหอมที่กราส และสำหรับใครที่สนใจจะเรียนทางด้านน้ำหอม เพื่อนำมาสร้างแบรนด์ของตนเอง หรือเพื่อเพิ่มพูนทักษะความรู้ เราขอแนะนำโรงเรียนที่เมืองกราส คือสถาบันน้ำหอมแห่งเมืองกราสค่ะ ที่นี่มีคอร์สให้เรียนทั้งระยะสั้นและระยะยาว ตามความสนใจและงบประมาณของผู้เรียนนะคะ ระยะสั้นมีคอร์สแบบ 5 วันและ 10 วัน สอนเรื่องน้ำหอมหรือเครื่องสำอาง เริ่มตั้งแต่วัตถุดิบ และมีการพาออก field ที่ทุ่งดอกไม้ด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,800 ถึง 2,600 ยูโรค่ะ ส่วนระยะยาวจะใช้เวลาเรียน1 ปีครึ่งค่ะ โดย1 ปีเป็นภาคทฤษฎีตั้งแต่ประวัติของน้ำหอม เคมีน้ำหอม การดมกลิ่น ตลอดจนวัตถุดิบต่างๆ ส่วนอีก6 เดือนเป็นการฝึกงาน ซึ่งสามารถฝึกในประเทศอื่นๆทั่วโลกได้เลยค่ะ ค่าใช้จ่ายในการเรียนคือ 13,300 ยูโรค่ะ ใครที่สนใจศาสตร์แห่งความหอม ลองติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากทางสถาบันได้นะคะ อุตสาหกรรมน้ำหอมของกราส สร้างรายได้ให้กับฝรั่งเศสมากกว่า 600 ล้านยูโรในแต่ละปี นับเป็นภาคธุรกิจขนาดใหญ่เลยทีเดียว หากใครมี plan มาเที่ยวฝรั่งเศส อย่าลืมมาเที่ยวเมืองกราสกันนะคะ รับรองว่าจะติดใจกับกลิ่นอายความเป็นเมืองเก่า ที่ล้อมรอบไปด้วยทุ่งดอกไม้ และความหอมกรุ่นของน้ำหอม สมกับความเป็นเมืองผลิตน้ำหอมของโลกแน่นอนเลยค่ะ สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนนะคะ พบกัน EP หน้า สวัสดีค่ะ